อ่าครับผมวันนี้ก็พามาติดตามนะครับ อินทผลัม พันธุ์สีแดงโคไนซี่นะครับ สีแดงโคไนซี่สีแดงนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์ จากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้ก็พามาดู นะครับ ก็จะเปลี่ยนนะครับจากเขียวอมม่วงนะครับ ก็จะกลายเป็นลักษณะ มีสีออกชมพูแดงนะครับ อ่านี่คือ อ่าปีแรกนะครับ ปีแรกของ ต้นนี้นะครับ ก็เหมือนอย่างที่ว่านะครับ ต้นนี้หน่อเยอะ จริงๆ ถ้าเราเอาหน่อ ถ้าเราไม่เก็บหน่อไว้ไว้ง่ายมันก็จะเป็น ก่อนหน้านี้อีกหลายปีด้วยนะครับ ดูต้นครับใหญ่นะ นะครับ เท่าต้นปาล์มหลายปีสิบปี ต้นนี้เกินห้าปีนะครับ เกินนะน่าจะเจ็ดปีด้วยซ้ำบางทีผมคิดว่านะ เพราะผมไม่ใช่คนปลูกนะครับ พี่ชายปลูกนะครับ โอเคครับมาดู สีก็จะเริ่ม สวยขึ้นนะครับ แดง สวยขึ้นขนาดลูกเท่าไหร่ ถือว่าโตไหม ก็ยังไม่โตมากนะครับนี่ครับเท่าหัวแม่มือนะครับ ใหญ่กว่านิดนึง อ่า โดยจะถ่ายให้ดูแค่ จันนี้ครับ ที่เหลือ ก็ยังอ่อนอยู่กว่านี้นะครับ ก็จะเขียวอยู่นะครับ นี่ครับโคไนซี่สีแดง ยังไม่รู้รสชาตินะว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะ ตามติดไปเรื่อยๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ อ่าก่อนปิดคลิปอย่าลืมนะครับ พอดีว่า เจ้าของสวนนะครับเขามี เสียมแยกหน่ออินทผลัมนะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์เพจของเสียมแยกหน่ออินทผลัมไว้ข้างล่างนะครับ อ่าเดี๋ยวก็จะมีคน อ่า ดูแลระบบนะครับ เรา สอบถามรายละเอียดได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ